สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ พ่อแซนกินข้าวกับผบตร เต้ มงคลกิตติ์แฉ พ่อแซนกินข้าวกับผบตร เอ่ยถามบิ๊กปั๊ดว่าจริงไหม เต้พระรามเจ็ดเผยข้อมูลใหม่คดีแตงโม ล่าสุด เต้ มงคลกิตติ์แฉพ่อแซนกินข้าวกับผบตร พร้อมทวงถามบิ๊กปั๊ดกลางรายการว่ากินข้าวกับพ่อแซนวิสาพัฒน์จริงไหม ให้ตอบมาแค่นั้นเอง เพราะพี่น้องประชาชนเคลือบแคลงสงสัย ในรายการคุยทะลุดราม่าทางช่องข่าว เวิร์คพอยท์ ยี่สิบสาม เต้ มงคลกิตติ์แฉ พ่อของแซนกินข้าวกับบิ๊กปั๊ด ผบตร จริงไหมกลางรายการ พร้อมเผยขออายัดศพแตงโม โดยรายการเต้พระรามเจ็ด เชื่อเป็นฆาตกรรม ลุยหาวงจรปิด สืบจุดแตงโมตกเรือ นอกจากนี้ทางมงคลกิตติ์หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์เอ่ยถามบิ๊กปั๊ดพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผบตรว่ากินข้าวกับพ่อแซนหนึ่งในห้าคนที่อยู่บนเรือสปีดโบ๊ทจริงหรือไม่ แล้วสั่งคนทำคดีลุงพลมานั่งคุมคดีแตงโม สืบสวนสอบสวนคดีนี้ พร้อมกับแฉว่าคนบนเรือนั้นไม่ธรรมดาขายรถให้กับคนเกินครึ่งสภา สายสัมพันธ์เขาเยอะแต่ไม่เคยขายให้ตน เพราะตนไม่ได้เป็นนักแข่งรถ ด้านความเคลื่อนไหวในเฟซบุ๊กของเต้ มงคลกิตติ์โพสต์ไว้ว่าเรียนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ฐานะกำกับ สตช.เรื่องขอให้อายัดศพนางสาวนิดา หรือแตงโมก่อนไปทำพิธีกรรมทางศาสนา โดยมอบให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม หรือโรงพยาบาลธรรมศาสตร์สังกัดกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมชันสูตรอีกครั้งให้สิ้นสงสัย คดีนี้เป็นคดีอาญาแผ่นดินยอมความไม่ได้ ผู้เสียหายไม่ใช่บุพการีหรือญาติโดยชอบด้วยกฎหมายเท่านั้น ยังมีพี่น้องประชาชนซึ่งเป็นผู้เสียหายเช่นกัน ดูจากสภาพศพมีสิ่งน่าสงสัยว่าเป็นการเสียชีวิตโดยผิดธรรมชาติก่อนจมน้ำ คดีดังกล่าวในสังคมปัจจุบันมีข้อกังขาหลายด้าน ซึ่งถ้าสตช.เร่งรีบปิดสำนวนในการทำคดีแต่ฝ่ายเดียวให้เป็นคดีประมาทเกรงว่าประชาชนจะเสื่อมศรัทธาในกระบวนการสืบสวนสอบสวนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีกำกับอยู่ ดังนั้นเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมยุติธรรมกับผู้ตาย ญาติประชาชนผู้เกี่ยวข้องในระบบยุติธรรมไทยทั้งนานาชาติจะสามารถยอมรับการสอบสวนสืบสวนคำตัดสินต่างๆได้ ผมจึงเรียนมายังท่านนายกรัฐมนตรีให้อายัดศพนางสาวนิดา พัชรวีรพงษ์แตงโม ก่อนไปทำพิธีกรรมทางศาสนา โดยมอบให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม หรือโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ สังกัดกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ชันสูตรอีกครั้ง จึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณานายมงคลกิตติ์ สุขสินธารานนท์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ที News ขอบคุณเพื่อนๆ ที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ